เป็นคนที่ไม่เคยคิดอะไรเล็กอะเป็นชะนีที่คิดใหญ่ตลอด เพราะฉะนั้นในการที่ว่าคิดเล็กๆ แค่อยู่ในกรอบเรามีความรู้สึกว่ามันจะไม่ตอบโจทย์ ซอสอะมันเป็น universal texture พูดง่ายๆว่าคนทั่วโลกทั้งโลกรู้จักคำว่าซอส
ไม่มีเลยไม่มีในหัวเลย นึกแต่กะปิกระปุกนี่แหละเพราะไม่เคยเห็นแล้วไม่มีใครทำไม่อยากให้ทำ เพราะถ้าทำ มันข้อลงทุนเยอะแล้วเรานี่มีทุนอยู่แค่นี้เราก็อยู่ได้แล้วนี่
มันพีคถึงขั้นพี่เคยเห็นประหลอดที่มันแตกอะที่มันไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แล้วอะก็เลยถึงจุดหนึ่งที่ไม่เข้าใจกันถึงขั้นที่แบบว่า นางก็บอกว่าอ่ะงั้นก็เชิญค่ะ
แม่ไล่เลยคือถ้าอยู่กันนั้นก็ทะเลาะกันนั้นเขาก็โกรธเขาก็ไปเลยเขาไม่หันหลังกลับเลย
กะปิก็เปรียบเหมือนพระเอกและนางเอกที่อยู่ในครัว เป็นเครื่องปรุงรสที่ทำให้แต่ละจานเนี่ยเกิดรสชาติที่อร่อย เขาจะเรียกกะปิว่าเครื่องปรุงรสอันโอชา คุณแม่เกลอเนี่ยเขาทำอยู่ก่อนเขาก็เลยเอาสูตรพวกนี้เอามาให้แม่ แต่มันก็ไม่ได้เป็นสูตรของเขานะคะ สุดท้ายอ่ะเราก็ต้องมาปรับสูตรเพื่อให้เข้ากับของเราเอง คุณแม่ก็เอาไปใส่ในโอ่ง ก็มีการลองผิดลองถูกจนแบบว่าต้องทิ้งเยอะเหมือนกัน นะตอนนั้นและภาพที่เราเห็นที่แม่ริเริ่มเนาะปุ๊บก็ตักปุ๊บก็ใส่ในกะละมังพูนๆแล้วก็คือเอาไปขาย
กะปินี้เพิ่งมาทำทีหลัง ที่เริ่มแม่ก็ขายไอ้เนี่ยพวกกล้วยพวกสตอขมิ้นตะไคร้อะไรนี่แหละพอแม่อยู่สักพัก ก็มีเพื่อนนั่นแหละไอ้เกลือนั่นแหละเขาก็รักกันมากแล้วเขาก็พูดว่า ม่อนมึงไม่ต้องไปตลาดแล้วมึงทำกะปิสิก็พอมาปุ๊บเขาก็ยกมาให้หมดเลย ก็ให้ตังค์เขาไปด้วยตั้งแต่สูตร เครื่องปั่น ที่ใส่กะปิแล้วก็ติดต่อลูกกุ้งอะไรให้หมดเลย10 กว่าปีแล้วใช่ว่าขายดีมันไม่ใช่ถ้าขายดีแม่ก็จะหยุดไปตลาดแล้วแม่จะไม่ขายแล้วนั้นแม่จะขายกะปิอย่างเดียว
Pain point ของกะปิสำหรับคนในยุคปัจจุบัน มันไม่รู้ว่าจะต้องตวงเท่าไหร่ เราก็พยายามดูว่ามันเป็นผงได้ไหมวะ เป็นก้อนได้ไหมเอ่ย สุดท้ายสรุปก็คือว่ารสชาติมันไม่เหมือนเดิม มันไม่ตอบโจทย์ที่เราวางไว้ ก็เลยว่าแล้วมันจะทำยังไงให้รูปแบบของมันได้ใช้ง่าย แล้วก็สะดวกแต่ความอร่อยคงเดิม ก็เลยออกมาเป็นซอสกะปิ คุณยายนี่เป็นหลัก ยายนี่จะโทรทุกวันกลัวหลานจะเป็นอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ยายนี่จะเป็นกรรมการกลางอยู่ตลอดเวลาว่า ยายจะบอกไม่ต้องกลัวลูกๆยังมียายอยู่ คือทะเลาะกันเนี่ยของกวางกับแม่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับว่าเอฟเฟกต์กันทั้งครอบครัว ทุกคนจะได้โดนรับรู้และโดนเอฟเฟกต์นี้ดีกันไปหมดเลยหนึ่งพอกวางไม่พูดกับแม่อย่างเงี้ย ก็จะทำให้ยายไม่สบายใจแล้ว อันนี้ก็หลาน อันนี้ก็ลูก
ฟางนั้น เป็นคน แต่ว่าพูดได้ปุ้งป้างแต่ใจร้อนแม่หมอนก็พอๆกันก็คือคลายกัน บางทีเขาก็ รักกันมากบางทีเขาก็โกรธกันสักเดียวก็ดีแม่ก็เก่งแต่ว่าคนละชนิดคือแม่ก็เป็นคนกาค่ายเก่งกาค่ายเก่งมาก พูดแล้วก็ กันขึ้นกันคนต่างขึ้นก็ยายพูดว่า ใจเย็นๆลูกนะใจเย็นๆให้ลูกสองคนใจเย็นๆเดี๋ยวจะดีเอง
กวางพูดไวทำไวเป็นคนนิสัยแบบนั้นพูดถึงเขาจะทำเลยมีอะไรไม่มีไม่รู้เขาจะทำแล้วแม่ก็ทะเลาะกับเขาเหมือนกันนะ บอกว่าแม่ไม่อยากเป็นหนี้อะลูก เราอยู่สบายเราอยู่อย่างนี้เราอยู่ได้ แล้วน้องกวางก็พูดว่าอ้าวก็กวางกลับมาแล้วแม่ต้องต่อยอดต้องลงทุนบ้างมันดีกว่านี้ถ้า กะปิกระปุกนี่แม่มันอยู่แต่ในตลาดปุกนี่อยู่ได้ในตลาดอยู่ได้บ้านเราแต่ว่าถ้าตำเป็นกะปิเมื่อก่อนนั้นเขาไม่ได้พูดเป็นซอสนะเขาพูดว่าตำกะปิน้ำก็แม่ไม่เข้าใจบอกไม่เคยเห็น แม่บอกอย่าเลยลูกทำแบบนี้แหละดีแล้ว
กวางอยู่อังกฤษอยู่7 ปี กลับมาปุ๊บเนี่ยกวางก็มองเลยว่าธุรกิจตัวนี้มันไปได้ไหม คำตอบคือมันไปได้ กวางก็เริ่มที่จะไปอบรม แล้วก็เริ่มมีความรู้สึกว่าแล้วจะทำยังไงให้มันโต ในตอนแรกแม่เขาก็อยู่โอท็อปพอกลับมากวางมองว่าถ้ายังอยู่ในระดับ ของความเป็นโอท็อปไม่ได้บอกว่าโอท็อปไม่ดี แต่ถ้าอยากจะโตคุณต้องเป็นธุรกิจ เมื่อเป็นธุรกิจนั่นก็คือการจด เป็นพาณิชย์นะคะกวางก็เลยจดเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด คือนะตอนนั้นเขาก็บอกว่าขายแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปทำหรอกทำทำไมเขาก็ไม่เข้าใจว่าแล้วทำไมมันเปลี่ยนเป็นซอสเขาก็พูดอยู่เสมอแล้วคนเขาไม่กินกันหรอก
แม่ดีใจอยู่แล้วลูกกลับบ้านอ่ะแม่คิดว่ากวางเขามาต่อยอดเอากะปิเป็นกระปุกใส่รถไปเที่ยวขายโน่นขายนี่เพื่อนก็เยอะ ไปขายให้แม่ นี่กี่ไปช่องรอยป่ะ แต่ไหนจะว่าขายดีมันก็มันไม่ใช่ถ้าขายดีอะแม่ก็จะหยุดไปตลาดแล้วแม่จะไม่ขายแล้วนั้นแม่จะขายกะปิอย่างเดียวเขาขายอย่างอื่นแม่ก็ขายนั่นแหละไอ้พวก กล้วยบ้างขมิ้นพริกอะไรที่ในตลาดน่ะก็ซื้อจากของบ้านๆไปก็ไปขายในเมืองขายในเมืองเสร็จแม่ก็ซื้อของในเมืองมาขายในร้านอีกอยู่ได้ค่ะอยู่ได้เพราะว่าเรา ไม่เป็นหนี้เป็นสินเขาแบบว่าไม่ดิ้นรนแล้วอะอย่างของกวางเขาก็อยู่อังกฤษเขาก็อยู่ได้แล้วแต่มีน้องตัวเล็กเขายังเรียนไม่เท่าไหร่ ก็แม่อยู่ได้แม่อยู่ได้เลยมันจะอยู่แบบระดับกลางๆแบบเนี้ยไม่สูงแล้วก็ไม่ลดถ้ามีคนกินแล้วจะอยู่แบบนี้เลยถ้าคนกินแล้วก็จะกินอีก เป็นคนวัยกลางๆ50ขึ้นละแม่ว่านะประมาณนั้นนะ50-40ขึ้น วัยรุ่นไม่มีเลย <laughs> เพราะว่าพ่อแม่เขาก็ซื้อไปอย่างรุ่นแม่นี่แหละ ก็ซื้อมาถึงเปิดแล้วก็ดมๆก็ซื้อ แต่เด็กวัยรุ่นไม่มีใครมาซื้อกะปิ นอกจากถ้าแม่ทำกระปุกเล็กมันจะซื้อไปกินกับมะม่วงอะไรมันไม่ซื้อเขาก็พ่อแม่เขาซื้ออยู่แล้วให้พ่อแม่ทำให้กินเลย เขาไม่ต้องตามกับข้าวเขาก็ซื้อ ถุงหนึ่งก็30 บาท40 บาทก็ถือว่ามันเป็นการสะดวกไม่ต้องไปซื้อโน่นซื้อนี่ไม่ต้องซื้อกะปิมาแกงไม่ต้องเสร็จเลยยากเหมือนกันบางคนก็ไม่รู้ว่าจะกะแค่ไหนบางทีมันก็ใส่กะปิเยอะไปมันก็ไม่อร่อยใส่น้อยไปมันก็ไม่อร่อย อย่างนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ตักแล้วลำบากด้วยตักออกมาแล้วมันติดช้อนบ้างมันอะไรบ้างใช่ไหม มันก็หลายอย่าง เขาบอกแม่ว่าแม่ขายกะปิอยู่แบบนี้นั้นเมื่อไหร่จะรวยบอกไม่รวยแม่ก็อยู่ได้ลูกแล้วก็บอกว่าแม่ กวางว่ากวางจะทำซอส ไอ้กะปิแบบกระปุกนี้มันก็อยู่ในวงกลมนี่แหละมันไม่ได้ออกไปข้างนอกหรอกรุ่นแม่นี้ต้องกินแบบกระปุกแต่สำหรับรุ่นกวางนี่แม่มันก็ต้องแบบตำให้ง่ายแม่ไม่ยอมเลย แม่คิดอย่างเดียวว่าแม่ไม่เคยเห็นอะกะปิเป็นน้ำมันไม่มีอะ ก็แม่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกกวางกวางอย่าไปทำแต่ลูกเดินอันนี้ กวางก็บอกว่าเดี๋ยวกวางพัฒนาเองกวางทำได้แม่กวางทำได้ แม่ไม่เชื่อถ้าแม่เชื่อเราก็ไม่ทะเลาะกันหรอก
เพราะนางเป็น trader ไงคะ นางเป็นแม่ค้าคนกลางมาตั้งแต่สมัยแบบ10 กว่าขวบอะของนางอะเพราะฉะนั้นนางจะคุ้นชินกับการที่ว่าซื้อมาขายไปฉันได้กำไรแค่นี้คือฉันเห็นแล้วแต่เราไม่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเป็นแม่ค้าเราไม่อยากทำเองอยู่ตลอดเวลาเราอยากเป็นนักธุรกิจ ที่เมื่อธุรกิจมันอยู่ตัวได้แล้วเนี่ยเราจะไปอยู่ส่วนไหนของโลกก็ได้แต่เงินมันต้องเข้าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นตรงนี้มันมีแกลบเวลาที่จะต้องใช้และพิสูจน์กันอยู่สักพักหนึ่งแต่นางไม่เข้าใจ ก็คือคุณแม่เนี่ยนางไม่เข้าใจว่า ทำเพื่ออะไร แล้วทำไมต้องวางแผนอะไรขนาดนี้แล้วทำไมมันจะต้องเปลี่ยนแปลงเขาก็กินกันมาแบบเนี้ยยังไม่เห็นใครกินที่เป็นซอสเลยยังไม่เห็นใครกินที่เป็นผงเลยยังไม่เห็นใครกินที่เป็นก้อนเลยมาเนี่ยมาช่วยฉันทำงาน
ข้อไม่เข้าใจกันแม่ก็ไม่เข้าใจกวางกวางก็ต้องไม่เข้าใจแม่กวางก็จะ ทำอย่างเดียวแม่ก็บอกว่าอย่าไปทำเลย แล้วก็ มัน ต้องไปยืมตังค์ยืมไป คู่เบี้ยคู่อะไรมาเนี่ยแม่บอกว่าแม่ก็ไม่อยากเป็นหนี้แล้วต้องมาทำโรงงานใหม่ต้องเพิ่มอันนั้นเพิ่มอันนี้มันใหญ่มากอะลูกแม่อยู่เล็กๆแบบนี้นี่ ของแม่เล็ก แล้วแต่ว่ามีเครื่องตัวหนึ่งแล้วก็เครื่องเลือกลูกกุ้งแล้วก็ แค่นั้นแหละสักห้องนี้ก็ได้แต่เขามาถึงเขาก็ จัดการเลย ทุบทุบทุบตำไม่ใหญ่
เขาก็ยังคิดว่าเป็นหนี้แล้วเขาต้องจ่ายเองบอกว่าไม่ต้อง แม่ไม่ได้มาต้องจ่ายเองเราก็จะทำให้ธุรกิจนี่แหละมันเป็นตัวที่จ่ายของเขาไปมันไฟกันด้วยคำพูดฆ่ากันด้วยคำพูดอ่ะเหมือนคำโบราณที่บอกว่าคำพูดอ่ะสามารถฆ่าคนได้ก็จริง คำพูดสามารถทำให้เราเนี่ยคือแบบแยกกันไปเลย ก็กวางก็ออกจากธุรกิจไปเลยก็ไม่ยุ่งกับแม่เลยก็พยายามที่จะไปทำแล้วก็ไปพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเฮ้ยสิ่งที่ฉันคิดคือสิ่งที่ถูกต้องนะก็ไม่คุยกับแม่อยู่เป็น 2-3 เดือน ไม่ยุ่งเลยไม่อยากยุ่งไม่อยากข้องแวะไม่อยากข้องเกี่ยว
เถียงไปเถียงมา ก็แยกกันไปเลยก็ตอนนั้นแม่โมโหก็แม่ก็บอกไปเลยบอกว่าไม่ต้องมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้บอกว่าถ้าไปก็ไปเลยอย่างนั้นตอนที่ว่าโมโหนั้นก็ แม่ก็ พูดอะไรไปบ้างไม่รู้ก็กวางก็ร้องพักเดียวกวางก็วีดแม่ก็ร้องกวางก็ร้องต่างคนก็ต่างร้องไห้กัน กวางก็ไปทางแม่ก็ไปทางหนึ่ง ไปหมดเลยไม่มีอะไรดีเลย
ก็เนี่ยแค่นี้ก็ได้แล้วก็ฉันก็ขายเนี่ยขายอยู่แค่นี้ก็พอแล้วแต่เรามีความรู้สึกว่ามันไม่พอ เรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละมันจะเป็นมรดกตกทอดของตระกูลเราแต่แน่นอนว่ามันไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ทันที กวางว่าส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่อยากจะทำให้เราเจ็บปวดหรอก เขาก็คงโกรธอ่ะพอมันเป็นภาวะของความโกรธมันก็เลยจะอยากจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งณโมเมนต์นั้นนะเจ็บปวดที่สุดเพราะอยากให้เธอได้รู้ซึ้งถึงความเจ็บปวดที่ฉันมีอ่ะ เขาก็เลยพูดอย่างนี้ออกมาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งกวางว่ากวางสื่อสารกับแม่น้อยเกินไปฉันเห็นมาฉันรู้มันทำได้แล้วก็ลืมคิดไปว่าเฮ้ยเขาก็โตมาก่อนเราเขาเลี้ยงเรามาจนโตอ่ะเขารู้อะไรมากกว่าเรานะแล้วก็บอกเขาน้อยเกินไป แล้วเราก็เข้าใจไปเองว่าในสิ่งที่เราบอกเขาครั้งเดียวอ่ะเขาเข้าใจแล้วแต่จริงๆแล้วเขายังไม่เข้าใจเขาต้องการรายละเอียดที่มันเพิ่มเขา2 คูณ 2มันไม่ได้ เท่ากับ4มันต้อง2บวกกัน4ครั้ง อาจจะต้องบอกแม่แบบนี้จริงๆกวางก็เป็นครูนะกวางอธิบายเด็กได้ตั้งหลายรอบอะแต่ทำไมกวางอธิบายแม่กวางได้ไม่หลายรอบเหมือนเด็กอะเขาก็จะเริ่มมีความรู้สึกอ๋อเหรอลูกมันเป็นแบบนี้เหรอถ้าอย่างนั้นเราหาวิธีทางแก้แบบนี้ใช่ไหมมันถึงจะได้แบบนี้ใช่ไหม ก็เริ่มมีความฟังมากขึ้นนั่นแหละ แล้วเขาก็ฟังกวางมากขึ้น
เพราะให้ของที่เรายังไม่เห็นนะลูกแม่เป็นแม่ค้าแม่เห็นนิดๆหน่อยๆ แม่ซื้อกล้วยไปหวี5 บาท10 บาทแม่ก็โอเคละ แม่อยู่แค่นี้ละ แม่คิดอย่างนั้นแต่กวางเขาก็คิดให้แม่กวางเขากลับมาเขาก็คุยดีเขานั่งคุยกันแหละสองคน แม่เข้าใจนะเข้าใจกวางนะแม่ต้องเข้าใจนะแม่ก็บอกว่ากวางก็ต้องเข้าใจแม่ด้วยนะอย่างนั้นอย่างนี้คุยกันคุยกัน
กวางว่าพอเวลามันฮิวเนอะเหมือนเวลามันแล้วต่างคนต่างห่างไปแล้วก็มานึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากลับมาเหมือนอย่างกวางเนี่ยกวางคิดว่าสิ่งที่เรากลับมาเรากลับมาเพื่ออะไรไม่ได้กลับมาเพื่อทะเลาะกับแม่ใช่ไหม เรากลับมาเพื่อต้องการที่จะทำให้ธุรกิจมันโตขึ้นเพื่อที่จะดูแลเขาใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราด้วยความที่แบบ ทิฐิสูงๆอ่ะมันก็เลยลดลงมากวางว่าการอธิบายแล้วก็ต้องเอาใจเขาใส่ใจเรามองให้มากขึ้น คุยให้มากขึ้นเป้าหมายจริงๆอ่ะย้อนกลับไปดูเป้าหมายของตัวเองจริงๆสิของเขาก็เหมือนกันแหละในสิ่งที่เขาเป็นอ่ะเขาไม่อยากให้เราแบบไม่อยากให้เราเหนื่อยอย่างเขาหรือไม่อยากให้เราเป็นหนี้คือสุดท้ายมันคือความหวังดีของคนทั้งคู่
ปล่อยแล้วค่ะ ปล่อยเลยให้เขาทำไปเลยเพราะว่าแม่มั่นใจในตัวเขาแล้วว่าเขาทำได้ เก่ง แม่ไม่นึกเลยว่าจะทำได้ขนาดนี้ เพราะว่าเวลาแม่ไปขายในตลาดอะไรนะ ส่วนมากจะมีคน ชมว่าโอ๊ยเก่งมาก เก่งมากเลยลูกพี่ม่อนเก่งมากเลย ลูกป้าม่อนอย่างโน้นอย่างนี้
ลูกหลานเข้าใจกันได้ ยายก็ภูมิใจ ยายว่าน่าจะไปได้ดี
อันนี้นะคะซอสวิเศษใส่อะไรก็อร่อย
นี่แถวบ้านบางทีบางคนเนี่ย ไม่ใช่รู้ทีวันก่อนเขาเห็นกะปิซอสอะเขาเห็นแล้วเพื่อนของกวางก็เนี่ยอยู่แถวเนี้ย อ้าวแล้วน้ำมันไปรับอันนี้มาจากไหนเขาถาม แถวบ้านเราอะนะเขาไม่รู้จักดีของบ้านเรา ไม่แม่ก็บอกเลยถ้ายังไม่รู้ก็ให้เข้าไปใน Google เข้าไปถึงมันจะขึ้น ซอสเคยนิคะ ก็เปิดดูเลยวิธีการทำ แม่ก็บอกเขาอย่างนั้น ทำได้ทุกอย่าง เกี่ยวกับกะปิ ทำน้ำพริกใส่แกงเลียงผัดสตอ
ซอสกะปิอะไรนะคะ โอ้ย เลิศแม่
ก็ยายก็ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เพราะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกิน แต่ก่อนนั้น ถึงกะกวางตำเสร็จก็ให้มากินแล พอกินแล้วติดใจมันรู้สึกว่าสะดวกก็สะดวกแล้วถึงรสชาติก็ดีเหมือนกระจายซอสธรรมดาทั่วไปนั้น คือพอว่าตำกับข้าวไรก็เทเยอะลงไปก็คือได้เลย ไม่ต้องไปทำความยุ่งยากเลย
คือ2ข้อเลยที่เด่นมากๆในตัวพี่กวางก็คือเขาจะมี passion ที่แรงมากไม่ว่าเขาจะคุยกับใครเนี่ย ถ้าเขาเล่าถึงกิจการของเขาหรือสิ่งที่เขากำลังจะทำอ่ะ passion มันจะพุ่งออกมาเลยแล้ว เขาก็เล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะเป็นโครงการแรกเลยที่เขาชวนเราก็คือเป็นโครงการประกวด นิลมังกรค่ะซึ่งเป็นโครงการประกวดธุรกิจนวัตกรรมระดับประเทศค่ะ
กวางเนี่ยเขาค่อยๆเปลี่ยนหรือปรับ คนในครอบครัวหรือความคิดของคนในครอบครัวของเขาได้ด้วยการที่ทำแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่ามันทำได้นะมันเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
แม่เป็นคนอย่างนี้ด้วยกวางพูดแม่ ไม่ค่อยฟังเท่าไหร่แต่ถ้าคนอื่นก็พูดด้วยนั้นแม่ก็ว่าเออจริงลูกเราก็เก่งนี่นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าดูกวางกลับมาได้แค่ 2-3 ปีเขาก็เดินไป ไปได้เยอะ
การคิดใหญ่เราไม่ได้คิดอย่างเดียวเรา action ทันที คิดปุ๊บทำปั๊บแล้วก็โชคดีที่ได้มีโอกาสแล้วก็ไม่เคยอยู่นิ่ง3 ปีที่กวางต่อสู้มาไม่มีวันไหนเลยที่กวางไม่นั่งแล้วหยุดคิดคิดเสร็จแล้วต้องทำยังไงหา process มันว่าจะต้องทำยังไงไม่มีตังค์แล้วต้องไปทางไหน
ก็วันนั้นนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยพอดูรู้เขาก็ดังว้ายอย่างเงี้ยดังว่าทำไมอ่ะ แม่กวางได้ที่หนึ่งนะกวางได้ที่หนึ่งแม่ไปไหมไปรับรางวัลบอกแม่ไปเขาไปรับที่กรุงเทพก็ภูมิใจ ภูมิใจมากมีเกียรติมากเพราะว่าคนระดับ นักธุรกิจใหญ่ๆทั้งนั้นอย่างเราเล็กนิดเดียวแต่กวางก็เข้ากันได้หมดเลยก็เก่ง
ภูมิใจณตอนนี้นะคะระดับหนึ่งเพราะว่าหลายคนก็จะมองว่าอุ๊ยกวางประสบความสำเร็จแล้วกวางเก่งมากกวางไปอย่างเนี้ยกวางบอกว่ากวางยังนับหนึ่งเพราะตอนนี้มันขายออกมาได้ ก่อนหน้านี้มันยังติดลบและเป็นศูนย์ หลังจากนี้เมื่อเข้าไปแล้วใน Modern Trade หรือว่าออกไปต่างประเทศแล้วเนี่ยแล้วก็ยังต้องออกลายผลิตตัวอื่นออกมา เพราะว่า vision ของเราก็คือรากเหง้าสู่ global เราทำได้แค่ยังประเทศ2ประเทศเลยเรายังมีอีกหลายด่าน ที่จะต้องออกไป
ภูมิใจมาก ภูมิใจมากมากเลย ว่าเขาทำได้ เมื่อก่อนคุณแม่ว่าเขาทำไม่ได้เขาทำได้แม่ก็ภูมิใจ
สิ่งที่กวางได้กับการนอกจากว่าได้ซอสแล้วเนี่ย กวางก็ได้วิธีคิด ใหม่ ที่กับแม่นะคะแล้วแม่เขาก็ได้วิธีคิดใหม่ กับกวางด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าอีกอันนึงที่กวางเรียนรู้ก็คือว่าพลังใดไม่เท่าพลังครอบครัว สู้กับใครก็ได้กวางสู้กับใครก็ได้แต่กวางสู้กับครอบครัวไม่ได้ เพราะครอบครัวไม่ใช่ศัตรู